안녕하세요
안녕하세요
มุมเดิมเลยเนาะ
เออมุมเดิมเลย เดี๋ยววันนี้นะคะ ตองเตยกับทิพย์เดี๋ยววันนี้เราจะไปหมู่บ้านอิสลามกัน แล้วเดี๋ยวจะไปทำอะไรกันบ้างนะ ก็จริง ๆ วันนี้อ่ากิจกรรมของเราจะเป็นแบบการเรียนรู้นิดนึงนะ
อื
อ่าโอเค
ม
ก็เดี๋ยวไปรอดูกันเลย
ไป
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วกำลังจอดรถอยู่ นี่ เหมือนจะไม่สบายนะคะ
ใช่ค่ะ ป่วยอ่ะ เป็นไข้เป็นหวัดโอ้ยน่าสงสารน่ะต้องหาคนมาดูแล
เกลียดว่ะ ชื่อว่าบ้านฮานะนะ เขาจะติดไว้ตรงหน้าบ้านอยู่
อ๋อ เป็นบ้านเหรอ แล้วคือ
เป็นบ้านคน
เราต้องเดินเข้าไปในนี้ใช่ไหม
ใช่ เป็นบ้านคน
เขาจะสอนเราโพกหัวปะ
สอนแต่ว่าเราจะทำอันนั้นกันก่อนลูกชุบกันก่อน
โอเค ลูกชุบ
แล้วก็เออ แล้วก็แต่งตัวแบบมุสลิม
โอเค เราจะต้องทำจิตใจให้ผ่องใสเข้าไว้ เพื่อที่จะรับวัฒนธรรมของเขา
อืม ใช่
องค์ลงละ
<laughs> ไปเดี๋ยวปิดประตูให้ ผมเธอยุ่งเสมอเลยว่ะตอง
ทุกคลิปเลย
เออ
ทุกคลิปยุ่งทุกคลิป
เนี่ย
มีคลิปไหนที่ไม่ยุ่งบ้าง อันนี้เราผ่านมากี่คลิปละ คลิปถัดไปเดี๋ยวลองดูนะว่าผมเขาจะยุ่งไหม
ก็ยุ่งอยู่ทุกคลิปไป เดินไปเลย
ขอบคุณครับ
บ้านฮานะนะ
บ้านหานะเฮ้ยแต่อากาศดีนะเนี่ยลมเย็น
ใช่ เขา ใช่ค่ะ อยู่ไหนนะคะ
อยู่ตรงนู้นครับตรงไปเรื่อยๆ
อ๋อต้องเดินออกข้างนอกใช่ไหมครับ
อ๋อ
โอเคครับ
อยู่ตรงฝั่งตรงข้ามของร้านอาหารญี่ปุ่น
โอเคขอบคุณครับอันนี้ปั่นจักรยานเล่นกันเหรอ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่ครับ
เหรอ
<laughs>
พี่เห็นเป็นสกูตเตอร์นึกว่าปั่นสกูตเตอร์กันนะเนี่ย
ไอ้นี่เรา
เฮ้ยแซงด้วยเหรออะไรเนี่ยอย่าเรียกตำรวจหรอก
เงยบ้า โอ้โทษโทษโทษ
Fell to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you revive. Let me guide you to revive the light.
Let me guide you to revive. The light.
เออเนี่ยเหรออ๋อนี่ไงบ้านหาดอะ
อ๋อใช่
เออ พอดีเลยเนาะ
อ่า ถึงแล้ว
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเราจองไว้บ่ายโมงนี่ นี่กี่โมงละ
เอ้ยนี่กี่โมง
เที่ยงครึ่ง
เที่ยงครึ่งก็เดี๋ยวบอกเขาว่าเดี๋ยวค่อยมาก็ได้
งั้นเราก็ต้องไปหาเดินเล่นก่อนไหม
เอ้ย
หรือหรือไม่เราก็บอกเขาก่อนก็ได้ว่า อ๋อนี่
อ๋อค่ะ ไม่ไป
เออไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเพราะว่าจองไว้บ่ายโมงถ้ายังไม่พร้อมเดี๋ยวมาอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ
ค่ะ
โอเค
ได้ค่ะงั้น
แล้วจอดรถตามที่พี่บอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูมานะคะ
ได้ค่ะ
ไป
มีตรงไหนแนะนำให้ไปไหมคะ
อันเนี้ยจะเป็นเขาจะมีสะพานอันนั้นมาเป็นพักลอกเลยเนาะ สะพานเหล็กแล้วก็หนูข้ามไปมันจะมีแบบเป็นอ่าส้มตำหรืออาหารตามสั่งแล้วก็มีเฉาก๊วยนมสดด้วย
อ๋อ
ใช่แล้วก็ส่วนด้านนี้
เป็นร้านอาหาร
อันนี้จะมีให้อาหารห่านแล้วก็ให้หญ้าแพะ แล้วก็มีอาหารเกาหลีญี่ปุ่นค่ะมีคาเฟ่ด้วยเป็นอ่ามีขายน้ำด้วยแล้วก็อันที่มีเต็นท์อันนั้นค่ะ
อืม เป็นน้ำเงิน
สีน้ำเงินอันนั้น
ค่ะค่ะ
อันนั้นจะมีเกี๊ยวน้ำมีเนื้อย่างไก่ย่าง
โอเคเน้นของกิน
แล้วก็เป็นงาน paint ค่ะ
งานเพ้นท์โอเค
อ๋อ โอเคค่ะงั้น
ใช่ ของพี่ก็คือเป็นขนมแต่ของของอันนั้นจะเป็นแบบงาน
ได้ค่ะ
paint ที่กินไม่ได้
โอเค
แต่ว่ามีคุณยายขายขนม อ่ายุคสงครามโลกด้วย
โอ
ขนมปากกา
้
ตรงตรงไหนคะ
ไม่แน่ใจเคยเห็นไหมที่มีเต็นท์สีน้ำเงิน
เอาตรงนั้นที่เดียวกันใช่ไหมโอเคเราเดินไป survey ก่อนไหมค่อยกลับมา
ใช่ใช่ใช่ ข้างหน้าเลยลอง
ได้โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวดูมานะคะ
หาพี่เขา
ได้ค่ะ
ค่ะ
ไป
ไปถ่ายอะไรกันก่อน
เราจะไปไหนก่อน เราไปทางนี้ก่อนไหมที่เขาบอกว่ามีทั้งอาหารเกาหลีอาหารญี่ปุ่นแล้วก็มีคาเฟ่
แล้วก็ เออ
แล้วเราค่อยไปเต็นท์น้ำเงินตรงนั้นกันว่าเขาบอกว่ามีคุณยายที่ทำขนมในช่วงสงครามโลก เฮ้ย คลิปเราจะมีสาระเหรอ เฮ้ย
ไม่เดี๋ยวก่อนเราเรานึกว่าเขาหมายถึงว่า ทำขนม
ใช่ที่
ขนมสสมัยสงครามโลกแต่ไม่ได้หมายถึงว่าอายุ
ถูก ก็มีคุณยายที่ทำขนมในช่วงสมัยสงครามโลก ฉันใช้คำผิดเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะ
อ่าใช่นั่นแหละ
อ๋ออันนี้เหรอเธอ
Triple F เหรอ Triple F
อ๋ออันนี้น่าจะเป็นเครื่องดื่มทั้ง ทานเล่นอะ
อ๋อจะมีแบบ
เธอ
เข้าไปดูไหมหรือยังไง
ก็ก็ได้นะแต่ฉันอยากไปดูแพะอะ
ก็นี่
แพะอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่ ให้ญาติแพ้ให้อาหารห่าน
อืม
จากคลิปที่เราที่โดนห่านจิกมา
เราก็ไปอ่านอ่านต่อ
เราก็ให้ห่าน เราต้องทำบุญทำทานกับห่านเผื่อรอบหน้าถ้าเราไปเจอห่านเราจะได้ไม่โดนห่านจิก
เอ อ แล้วห่านก็จะได้รักเรา
ถูกแต่ห่านคนละที่กันนะ
เออ
เอ้ยอ่ะ อ๋อ อันนี้เขามีความเพ้นตรงพื้นตรงนี้ด้วยนะเสียดายถ้าเกิดมันสีสดๆมันน่าจะสวย แต่ว่า feel ถ่ายรูป art art ได้อยู่เด้อ
ตรงนี้เหรอ
เอ้ยมีทางลงร้านอาหารด้วยล่ะ
นี่ตรงนี้เหรอ
ลงไปคนเดียวนะ
ด้านในได้เลยครับ
คร
เอ้ยขอบัคุณค่ะ
บขอบคุณค่ะ
เราเราจะเราจะแวบดูเฉยๆหรือว่าเราจะยังไงดี
อยากให้อาหารให้
หนุ่มน้อยครับ ตรงไหนนะที่บอกว่ามีให้อาหารแพะให้อาหารห่าน
ถึงน้อยไม่พอแบบ
มีให้อาหารแพะมีให้อาหารห่านครับ
วับ
ครับ
ตรงไหนครับ
แล้วก็มี
เหมือนไอวัน
มีแล้วก็น่ะ
ใช่
ให้ กินข้าวตรงนี้ได้
โอ้มีกินข้าวตรงนี้หมดเลยเหรอ
ครับ แล้วก็มีแพะให้อุ้ม
มีแพ้ให้
โอ้มีแพ้ให้อุ้มด้วย
อ๋อ
โอ้
น่ารัก น้องแพ้มีชื่อไหมครับ
โอ้ ย
มีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อ ไข่ย้อยครับ
ไข่ย้อย
ขอดูไข่หน่อย น่าเกลียด
เออน้องไข่ย้อยเดี๋ยวเรามา survey ก่อนเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวค่อยมาอีกที
ขอบคุณ
แล้วถ้า อ่ะพาเป็นไกด์ให้พี่หน่อย
ไหนพาไปไหนได้ไหมครับ
อืม
ไหนพาไปดูหน่อย
พี่มา
คือใคร
อ้าว
น่าเกลียด
อันนี้ห้องน้ำให้อาหารสัตว์แต่ทางนี้นี่เขาจะมีป้ายบอกแบบนี้
อ๋อ
นี่แต่ว่าดีนะสวย
เออ
โอเค
อ๋อให้อาหารห่าน
วันนี้ห้องน้ำ
ห่านขวดหนึ่งละสิบบาทครับ
อู้
อืม
โอเคเลย
มีให้พี่ก่อนสักอันไหมจ่ายเงินสดเหรอ
มีครับ ใช่ครับ
เธอต้องรีบทำบุญกับห่านทิพย์เธอต้องรีบทำบุญกับห่าน
อ่ามายี่สิบ เอานี่เรา
เฮ้ยระวังระวังระวัง
โอเคอืออ่าง
อืออ่าน
อืออ่าง
ไม่ได้อือหานะอืออ่าน
อืออืออ่าง โอ้ลิ้นไก่มันสั้นนะช่วงเนี้ยป่วย
โอ้ อันนั้นแพ้เหรอ ไหนเธอเดินไปดูที่แพะปะ
ใช่เขาเขียนอยู่บ้านน้องแพะ โอ
ครับโอ้ย้ น่ารักเนอะ ไปทิพย์ทำบุญกับห่านหน่อยจะได้ไม่โดนห่านจิก
ขอบคุณครับไหนให้ตรงไหนได้บ้างตรงนี้เลยเหรอ
ครับ ตรงนี้เลยครับ
เราปกติห่านเรียกยังไงอะ
ห่านเรียกกิ้วกิ้วกิ้วครับ
กิ้ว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 อย่างเงี้ยเหรอ
กิ้วกิ้วกิ้ว
กิ้ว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 
กิ้ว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 เนี่ย
ครับ
เออไม่กิ้ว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 ไม่เห็นมาเลยสักตัวหนึ่งอะทำไง
ต้องโรยก่อนครับ
เอาต้องโรยโรยอะไรเราลองลองลอง
ต้องโรย อ๋อนี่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 
โรยหน่อยถ้าบางทีมันไม่มามันอาจจะร้อนแดดก็ได้ครับ
อ๋ออาจจะร้อนแดด
อ๋อ หรือว่าน้องอิ่มแล้ว
หรือเขาอิ่มแล้วอ่ะ
เขาอาจจะอิ่มแล้วหรือร้อนแดดก็ได้ครับ
โอเค
อ๋อน่าจะร้อนแดดแล้วดูทรง
แค่อย่างนี้ได้ครับแล้วก็ทำอย่างนี้ได้ครับ
เรียก
อ่านยังไง
เรียกมาให้อาหาร
กิ้ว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 
เรียกมาให้อาหารแต่บอกว่าน้องน่าจะอิ่มแล้วหรือเปล่าใช่ครับน้องน่าจะอิ่มแล้ว
กิ้ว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 ไม่เห็นมาเลยสักตัวหนึ่งอ่ะ
มันน่าจะอิ่ม
พี่
มาก
ขอยี่สิบคืน
เสียใจอ่ะ มันน่าจะอิ่มอยู่
ขอยี่สิบขอคืน
เช้ามันก็กินข้าวมาเยอะแล้วด้วย
ขอคืนพี่ขวัญ
อ๋อเมื่อ เมื่อเช้ากินข้าวมาเยอะแล้วด้วย กิ้วกิ้วพี่กินเองได้ไหมเนี่ย
พี่มองพี่
พี่บอกพี่กลัว พี่เอาไปสิงแล้วพี่เอาไปหุงได้ไหมอ่ะ หมดแล้วเนี่ย กิ๋ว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  กิ๋ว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  มันไม่เห็นมาหาพี่เลยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันมีชื่อไหม
มีครับ
อ่าชื่ออะไรบ้าง
ผมจำชื่อมันไม่ได้
โอเค พี่จะได้เรียกมันมาไหมเนี่ย เอาตัวอื่นแกตัวไหนกินข้าวเปลือกบ้าง ไก่
ทุกอืมทุกตัวเลยครับ กินข้าวเปลือก
เอาตัวหนูจำชื่อตัวไหนได้
นี่ครับไก่นอนอยู่ตรงนี้มันกินข้าวเปลือกด้วย
โอเค ชื่ออะไรว่ามา